ผมผมอ้าวไม่ทราบว่าคุณผู้ชายหน้าตาดีชุดขาวตรงนั้นชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
ชื่อขาที่สามนามสกุลบิ๊กบึ้มฮะ
ละคุณขาที่สามนามสกุลบิ๊กบึ้มครับคืนนี้ไปดูเสือโคร่งที่ห้องเขาไหมคะ
ปิ้วปิ้วมิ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 ว
อะไรปิ้วปิ้วมิวนะ
นึกไม่ออกเลยว่าจะทำยังไง
ให้พี่ช่วยคิดไหมล่ะนะนะ
ว้า ฮิในที่สุดพี่ก็มีตัวตนแบบหนูสักที
หล่อถูกใจน้องสาวเลยใช่ไหม
โน่นี่ก็จะเป็นแค่คนแก่ไม่จะเสียงสักอีก
เอาอีเด็กนี่
นี่คุณผัวฟิโอน่าครับเราจะพาเขาไปดูหนังคะ ไหนลูกลองบอกแม่สิลูกจะไปตอนไหน
No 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 อยากกินพิซซ่า
มึงตอบตรงคำถามกูไหมเนี่ย
แต่ว่าปีโป้ลาดน้ำมันอร่อยกว่านะ
เออเดี๋ยวกูจะลาดด้วยของเหลวสีแดงจากปากมึงอะไร
มันคือขี่ล่ะ
โอ้โหแล้วมาขี้ทางปากไหมล่ะ
เฮ้อไม่ไม่หนูขี้ทางจมูกเฮ้ยหนวกหูเว้ย
ว้ากันจิใจเย็นนะ
แต่ก็อยากมีผัวเหมือนกันนะเพราะมีใครจะเป็นแนะนำให้ฉันได้ไหม
อืมถ้าเป็น
แล้วถ้าเป็นผมเหรอฮะอืม <laughs> ฉันว่านายก็ดูหน้าตาดีนะแต่ว่านายดูออกรับมากเกินไปฉันฉันไม่ชอบอ่ะบ้าบ้า ฉันเนี่ยนะรับ
ไม่เถียงเลยค่ะ
เอ๊ะเสียงกระจกแตกนี่มันเป็นยังไงกันนะ น่านะน่านะเธอเห็นผู้ชายตรงนั้นไหมเขากล้ามใหญ่ดีนะ นี่กูไม่ใช่กล้ามใหญ่ไข่โตไม่ทราบว่ามีเบอร์โทรติดต่อบ้างไหมจ๊ะ
ไม่ได้เบอร์รองเท้าส้นตึกไฟ
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรถึงจะชอบรองเท้าส้นสูงก็เถอะแต่แต่รองเท้าส้นตึกก็ได้อยู่นะไปไหนก็ไปนะไอเด็กเป็ดเดี๋ยวก็จับใส่ชุดเมดซะหรอก
ป่าพ่อชื่อนี้มาด่าผม
อ้าวหล่อนคิดว่าหล่อนฟ้องมาคนเดียวหรือยะจะก็ฟ้องนานะได้นะเจ้าของช่องเลยนะนานะดูสิพนักงานที่เธอจ้างอะลีโอนะเขามาตีฉันเนี่ย
เกรซ มันไม่ใช่เวลานะอ่าก็ได้ก็ได้
อ๋อโอเคคุณพี่กล้ามโตครับไม่ทราบว่าค่อยๆคุย ทำไมคุณพี่กล้ามโตถึงเรียกฉันว่าหลาบเหรอคะ
โอ้ก็เพราะว่าน้องหลาบงดงามเหมือนกุหลาบยังไงล่ะจ๊ะ
อุ้ยแหมปากหวานจังเลยไปกินอะไรมาคะเนี่ย
กินอะไรก็คงไม่หวานเท่าเธอแล้วล่ะนะ
แหมว่าไปทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ก็เพราะว่าผมจะใส่น้ำตาลลงไปในหม้อยัง
ไงล่ะอีแกเอ้ยนั่งดิมามึงอะ
อ๋ออ๋ออย่าทำแรงสิครับมันเจ็บนะเนี่ย
อาเจ็บแค่นี้ยังทนไม่ได้อย่าหวังว่าจะเป็นเมียกู
นี่ฮะคุณหลาบนั่งสบายไหมโอ้ดีจ้าหนูน้อยไม่ทราบว่าหนูน้อยชื่ออะไรเหรอจ๊ะผมชื่อสัมปิดนั่งชิดๆได้แค่เพื่อนฮะโอ้ยชื่อหดหูจังใครตั้งให้เหรอเนี่ยพ่อพ่อชื่อเดียวนะพ่อไม่เอาหัวแล้วคนนี้แม่งลูกขี้ฟ้องเกินไปว้าย
ถึงลูกฉันมันจะขี้ฟ้องเหมือนลูกอมแต่วีในห้องครัวฉันก็คมยิ่งกว่าแมลงปอที่กัดไส้กรอกกันนะเฮ้ย
เฮ้ยอีนานะมึงหายไปไหนกันนะเจ้าของความช่วยเหลือก็ไม่เห็นอ๋ออ๋อคือตอนนี้นานะเขา
โดนเกลนลากเข้าห้องไปสินะเป็นไปได้น่าสงสารจริงๆ
เดี๋ยวนะพวกนายรู้ได้ไงเนี่ย
ก็เป็นเพราะว่าเราใช้สูตร ซี พี อาร์ กำลังสองซึ่งมันเป็นสมการที่หนึ่งของตัวแปรที่สำคัญฉะนั้นไซคอนบวก x y ลบกำลังสองหาร ซี แซด บวกหนึ่งเท่ากับผลลัพธ์นั่นเองใช่ใช่จดไว้จดไว้
ไหนมึงลองพูดไปเมื่อกี้กูฟังใหม่ดิ
ฉันลืมไปแล้วน่ะ
โอ้ยหรือไม่เป็นไรนะหล่อใช้ได้ให้อภัยเอาละอีกกระปุกปลาร้าจงมาเป็นเหยื่อให้ฉันแสดงความเทพให้ผู้ชายคนนั้นดูหน่อยสิ
ยังก่อนนะอ่ะ
อีดูฉันมาแล้ว
ไอไอมีบอกไอ
มียังหรอบักคำ
ที่ตังให้ผมยืมมาจากเศร้าบาท
บักคำจะเอาไปซื้อยัง
ซื้อโดนัทที่มีรูเหมือนว่ายูจะมีใจ
ว้าวเฮ้ยกูมีแต่ลูกเปตองให้มึงนี่โอเคตั้งแต่ฉันเล่นตัวนี้มาฉันเคยตีโดนกี่ครั้งนะแต่ก่อนกูติดเทียบบีตัวนี้ได้ไงเนี่ยโอ้ my god นี่กูตีไม่โดนเลย
โอ้โหมาครับเฟียช่วยกูด้วยรอแป๊บนึงนะฉันกำลังวิ่งไป
ไอ้ระวังเหยียบขี้กูขี้ไว้ตรงนั้น
โอ้ยเขี้ยขี้อ๋ออนาถแท้กูลื่นขี้ตายเนี่ย
โอ้โหน่าน่าประสบการณ์ชีวิตทุกวันเดี๋ยวพาไปเล่นมันลงเป็นการปลอบใจแล้วกัน ชาตินี้จะคงไม่ได้ผัวจริงๆแล้วล่ะนานะแม่งตายกันหมดเลย
เจ๊เจ๊ผมมีคนหนึ่งแนะนำน่ารักมาก
เงียบนะ
อดใจรออีกนิดนึงเถอะนะฉันว่าเดี๋ยวเธอก็เจอนะ
อ๋อทำไมเป็นพูดน้องเขามีแฟนเดี๋ยวนะเมื่อกี้อร่อยไหมล่ะมึง
นานะของข้าเนี่ยอร่อยสุดแล้วไอ้เกรซ
อ๋อคุณอีกกระป๋องปลาร้าค่ะไหนช่วยแนะนำผู้ชายที่เธอจะพูดถึงหน่อยสิ
หน้ากูมันปลาร้าตรงไหนวะ
โอ้ยแต่อย่างน้อยหล่อนก็ดีกว่าปลาทือถูชั่วโมงก็แหละ โอ้ยฉันจะรอดไหมเนี่ยมันจะเห็นฉันไหมนะโอ้ไม่หัวใจเต้นโอ้
เอ้เจ๊เจ๊ผมจุ๊บเบ่งหนึ่งทีผมจะปล่อยเจ๊ไป
อ๋อฉันไม่มีแม่งให้จุ๊บหรอกนะ อย่าเห็นกูอย่าเห็นกูสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นวัตถุคนแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมด
ใจบาปเดี๋ยวมึงบทสวดชั่วอะไรมึงไม่ได้หรอก
ฉันเป็นคนใจบาปตรงไหนเลยยะ
ก็เพราะมึงไม่หั่นแครอทก่อนลงหม้อไง
กูก็อยากกินต้มจืดแบบแครอทเป็นแท่งไง
มันจะติดคอตายอีเด้ดิ
เจ๊ได้โอเคใช่ไหมเนี่ย
โอเคผมโอเคผมผมเศร้านิดหน่อย
ไหนๆช่วยลองเฝ้าให้เราฟัง กูลิ้นพันได้เฉยหรอกนะ แม่งเอ้ย
โอ้ยเสียงหัวเราะก็นึกว่าโดนไฟฟ้าช็อตตายหืมถ้าอยากโดนผมช็อตเหรอฮะขอผ่านแล้วกันนะช่วงนี้กูก็ช็อตอยู่ละเงินแม่งไม่มีใช้เลย <laughs> คนนี้ตลกจังเลยนะ <laughs> ว้าว สองหนึ่งเป็นสี่สองสองเป็นหกสองสามเป็นแปดสองสี่สิบสอง
มีข้อความจากคนภาคมาบอกบังคับ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะฉันเล่านิทานฟังก่อนนะ
อ่าเล่ามาเล่ามา
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วแล้วมันนานมากแล้วรู้ไหมทำไมต่อ
ทำไมวะ
ลืมไปแล้วเล่าไม่ได้อีสัส ทางนี้ฮะมาขึ้นผมเร็ว เอ๊ะเอ๊ะอะไรนะผมหมายถึงมาขึ้นจรวดฮะคิดไปไกลนะฮะเราเนี่ยจริงด้วยผมมีจรวดอีกอันด้วยนะเร็วแรงทะลุนรกเลยล่ะ
ว้าวฟังดูน่าสนใจแฮะ เจ้าคงยังไม่อยากตายเสียนะ ก็ <laughs> แค่พูดเล่นเอง
วายกระโลกกระโลกกระทากูว้ายโอ้ไม่นะดาลิงโอไฮโยโอ้โอไฮโย อ่า ปล่อยนะผมมาช่วยแล้ว มันหนาวเอ้ย
ทำดีมากไอ้ซัมปริชลูกพ่อ
โอ้ วายช่วยด้วยใครกูได้ช่วยด้วย Darling อาริกาโตได้เสมอฮะ ที่รัก จบจากที่นี่แล้วไปดูหนังกันไหมฮะ อืมก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้คนพากย์แบบเสียงเสียงไม่ไหวแล้วคือเสียงหมดแล้วนะ แล้วก็เครื่องตัดต่อด้วยแบบแม่งกระตุกมากเลยอะนะ กระตุกแบบกระตุกจิตกระชากใจเลยใช่ไหมอุ้ยอยากโดนกระชากใจจังเลยค่ะ
โอเคงั้นกูตัดจบเลยละกัน
อ๋อ มาเร็วที่รักขึ้นมารถไฟเร็ว
มึงสีไปใส่
ไม่นะกันจีผมขอโทษ
ถ้ามึงหยุดฟังกูแล้วไม่เอาบอลตีใส่หน้ากูก่อนนะกันจีนะไอ้ผู้ชายคนนั้นเป็นลูกชายกูเองกูจะพามึงไปซื้อชุดเฉยๆมึงก็ไม่เอาเนี่ยไอ้เหี้ยเลี้ยงกูพันเอาเป็นว่ามันกลับไปที่คาราหาแล้วก็หาซื้อชุดเฉยๆเอาไปใส่เดทแล้วขอให้เดทไปเป็นไปได้ด้วยดีนะนะพูดถูกคำผิดคำบ้างแล้วกูแม่งกูพากมาทั้งวันละ